ดินแดนแห่งศาสดาและคำพยากรณ์อิสราเอล คือประเทศที่ไม่เหมือนใครในโลกใบนี้ ที่ซึ่งความทันสมัยและโบราณคู่ขนานกันไป ทุกตารางนิ้วของผืนดินอิสราเอล ล้วนเชื่อมโยงกับบทที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของเรา ตั้งแต่ทะเลกาลิลีที่พระเยซูเสด็จดำเนินบนน้ำ แม่น้ำจอร์แดนอันศักดิ์สิทธิ์หรือภูเขามะกอกเทศ การท่องเที่ยวอิสราเอลเหมือนย้อนเวลากลับไป ใช้ชีวิตในยุคที่ล้อมรอบด้วยศรัทธาและความเลื่อมใส ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปสำรวจสถานที่และความน่าสนใจหลายแห่ง ที่ทำให้อิสราเอลเป็นดินแดนที่ไม่เหมือนใครในโลก 1. ข้อมูลทางภูมิศาสตร์ อิสราเอลตั้งอยู่ในตะวันออกกลางบนชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มีพรมแดนติดเลบานอนทางเหนือซีเรียทางตะวันออกเฉียงเหนือจอร์แดนทางตะวันออก และอียิปต์ทางตะวันตกเฉียงใต้ ประเทศมีพื้นที่ค่อนข้างเล็กเพียง 22,445 ตารางกิโลเมตร แต่กลับมีภูมิศาสตร์ที่หลากหลายสุดๆ ชายฝั่งเต็มไปด้วยที่ราบอุดมสมบูรณ์และเมืองทันสมัย ส่วนภายในประเทศเต็มไปด้วยภูเขาและเนินเขา ทางใต้คือทะเลทรายเนเกฟที่กว้างใหญ่แห้งแล้งครอบคลุมกว่าครึ่งประเทศ จุดสูงสุดคือภูเขาสูง 1,208 เมตรในแคว้นกาลิลี อิสราเอลยังถูกตัดผ่านด้วยแม่น้ำจอร์แดนอันลือเลื่อง ไหลจากทะเลกาลิลีลงสู่ทะเลเดดซี ซึ่งเป็นจุดต่ำที่สุดบนพื้นผิวโลกลึกประมาณ 430 เมตรใต้ระดับน้ำทะเล นอกจากนี้ยังมีทะเลสาบหลายแห่งเช่นทะเลกาลิลีหรือทะเลสาบไทบีเรียส ที่เป็นแหล่งน้ำจืดสำคัญของภูมิภาค ความหลากหลายทางภูมิศาสตร์นี้ทำให้อิสราเอลมีสภาพอากาศตั้งแต่แบบเมดิเตอร์เรเนียนไปจนถึงทะเลทราย 2. เยรูซาเล็ม เยรูซาเล็มหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอายุกว่า 5,000 ปี ตั้งอยู่บนเทือกเขาจูเดียนระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกับทะเลเดดซี เป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาเอกเทวนิยมทั้งสาม ยูดาห์คริสต์และอิสลาม สำหรับชาวยิวที่นี่คือที่ตั้งของวิหารโซโลมอนและวิหารที่สอง กำแพงร้องไห้คือซากที่หลงเหลือจากยุคนั้น สำหรับคริสเตียนที่นี่คือที่พระเยซูถูกตรึงกางเขนและคืนชีพ มีโบสถ์โฮลีเซปุลเคอร์อันศักดิ์สิทธิ์ สำหรับมุสลิมที่นี่คือที่ท่านศาสดามูฮัมหมัดเสด็จสู่สวรรค์ มีโดมออฟเดอะร็อกและมัสยิดอันอักซอ เมืองแบ่งเป็นสี่ย่านหลักยิวคริสเตียนมุสลิมและอาร์เมเนียน แต่ละย่านมีเอกลักษณ์และอนุสรณ์สถานของตัวเอง ย่านยิวมีกำแพงร้องไห้ย่านคริสเตียนมีโบสถ์โฮลีเซปุลเคอร์ ย่านมุสลิมมีลานมัสยิดส่วนย่านอาร์เมเนียนเงียบสงบที่สุด เยรูซาเล็มคือเมืองหลวงที่อิสราเอลประกาศอย่างเป็นทางการ เป็นที่ตั้งรัฐบาลรัฐสภาและที่พำนักอย่างเป็นทางการของนายกรัฐมนตรี เป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมศาสนาและการเมือง ดึงดูดนักแสวงบุญและนักท่องเที่ยวหลายล้านคนทุกปี นอกจากความสำคัญทางศาสนาเยรูซาเล็มยังมีมหาวิทยาลัยพิพิธภัณฑ์ และชีวิตวัฒนธรรมที่คึกคัก 3. วัฒนธรรมและประเพณี วัฒนธรรมอิสราเอลคือการผสมผสานที่ไม่เหมือนใคร ระหว่างประเพณีโบราณกับอิทธิพลสมัยใหม่ สะท้อนความหลากหลายทางชาติพันธุ์และศาสนาของประชากร ส่วนสำคัญของวัฒนธรรมมาจากศาสนายูดายที่ส่งผลต่อเทศกาลพิธีกรรมและขนบธรรมเนียม เทศกาลปัสกา ยูไดพาสโอเวอร์ ยมคิปปู วันแห่งการให้อภัย และเทศกาลแห่งแสงสว่างชานูกาถูกเฉลิมฉลองอย่างกว้างขวาง วันสบาโตวันพักผ่อนประจำสัปดาห์เริ่มตั้งแต่พระอาทิตย์ตกวันศุกร์จนถึงพระอาทิตย์ตกวันเสาร์ร้านค้าหลายแห่งปิดการขนส่งสาธารณะจำกัด นอกจากประเพณียูดายอิสราเอลยังมีชุมชนคริสเตียนมุสลิมดรูซและเบดูอิน แต่ละกลุ่มมีขนบธรรมเนียมและการเฉลิมฉลองของตัวเอง วัฒนธรรมอิสราเอลยังได้รับอิทธิพลจากการอพยพของชาวยิว จากยุโรปตะวันออกกลางอเมริกาเหนือและเอธิโอเปีย ทำให้ความหลากหลายยิ่งลึกซึ้ง อาหารอิสราเอลคือการผสมรสชาติจากตะวันออกกลางและชาวยิวพลัดถิ่น ฟาลาเฟลฮัมมุสชักชูกาและซาบิตเป็นที่รักของทั้งคนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยว ตลาดข้างทางที่เรียกว่าชุกคึกคักไปด้วยอาหารสดเครื่องเทศและงานฝีมือ ดนตรีและการเต้นรำก็สำคัญมาก มีวงการดนตรีหลากหลายตั้งแต่โฟล์คเดิมไปจนถึงป๊อปและอิเล็กทรอนิกส์ การเต้นรำพื้นเมือง โฮรา มักแสดงในงานชุมชนและงานเฉลิมฉลอง 4. เทลอาวีฟ ก่อตั้งปี 1909 เทลอาวีฟคือเมืองใหญ่อันดับสองของอิสราเอล และเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมหลัก ตั้งอยู่บนชายฝั่งเมดิเตอร์เรเนียน มีชื่อเล่นว่า เมืองที่ไม่เคยหลับ เพราะบาร์คลับร้านอาหารและคาเฟ่เปิดถึงตี 4 ตี 5 นอกจากความบันเทิงเทลอาวีฟยังเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมและเทคโนโลยี ถูกเรียกว่าซิลิคอนวาดี เพราะมีสตาร์ทอัพและบริษัทไฮเทคหนาแน่น ดึงดูดเงินลงทุนและบุคลากรจากทั่วโลก ทำให้เทลอาวีฟเป็นผู้นำเทคโนโลยีระดับโลก ทางวัฒนธรรมเทลอาวีฟร่ำรวยและหลากหลาย ย่านเนเวเซเดกมีแกลเลอรี่บูติกและสถาปัตยกรรมน่ารัก มีสถาบันวัฒนธรรมสำคัญอย่างพิพิธภัณฑ์ศิลปะเทลอาวีฟโรงละครฮาบิมา และวงอิสราเอลฟิลฮาร์โมนิก ไฮไลท์อีกอย่างคือ นครขาว กลุ่มอาคารสไตล์บาวเฮาส์กว่า 4,000 หลัง ที่ได้รับการประกาศเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโก เทลอาวีฟคือเมืองที่ทันสมัยและเปิดกว้างมีชื่อเสียงเรื่องความก้าวหน้าและเป็นมิตร 5 แม่น้ำจอร์แดน แม่น้ำจอร์แดนคือหนึ่งในแม่น้ำที่สำคัญและเป็นสัญลักษณ์ที่สุดในตะวันออกกลาง ทั้งทางประวัติศาสตร์และศาสนา เกิดในเทือกเขาเลบานอนไหลลงใต้ผ่านทะเลกาลิลี ไปสิ้นสุดที่ทะเลเดดซี ยาวประมาณ 251 กิโลเมตร เป็นแหล่งน้ำสำคัญของอิสราเอลจอร์แดนและดินแดนปาเลสไตน์ แม่น้ำจอร์แดนมีความหมายลึกซึ้งต่อหลายศาสนา ในคริสตศาสนาที่นี่คือที่พระเยซูรับบัพติศมาจากยอห์นผู้ให้บัพติศมา ดึงดูดนักแสวงบุญนับพันทุกปี สำหรับยูดาห์แม่น้ำนี้ถูกกล่าวถึงในคัมภีร์ไบเบิลหลายครั้ง เป็นที่ที่ชาวอิสราเอลภายใต้การนำของโยชูอาข้ามไปสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญา ในอิสลามก็ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับหลายศาสดา แม่น้ำนี้มีบทบาทสำคัญต่อการเกษตรและเศรษฐกิจ น้ำถูกใช้ในการชลประทานในพื้นที่แห้งแล้ง ช่วยให้ทำการเกษตรเข้มข้นได้ แต่แม่น้ำจอร์แดนกำลังเผชิญความท้าทายด้านสิ่งแวดล้อมอย่างหนัก การสูบน้ำมากเกินไปและมลพิษทำให้ปริมาณน้ำลดลงอย่างน่าตกใจ 6. การเกษตร การเกษตรในอิสราเอลคือตัวอย่างอันน่าทึ่งของนวัตกรรมและประสิทธิภาพ ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย แม้มีพื้นที่เล็กและน้ำจำกัด อิสราเอลเปลี่ยนพื้นที่แห้งแล้งให้เป็นที่ดินอุดมสมบูรณ์ ด้วยเทคโนโลยีการเกษตรล้ำสมัยและการใช้น้ำอย่างคุ้มค่า ระบบน้ำหยดที่พัฒนาในอิสราเอล คือเทคโนโลยีที่เป็นสัญลักษณ์และถูกนำไปใช้ทั่วโลก ภาคเกษตรอิสราเอลหลากหลายผลิตผลไม้ผักธัญพืชและดอกไม้ ส้มและเกรปฟรุตคือพืชส่งออกสำคัญ ยังมีอะโวคาโดอินทผลัมองุ่นมะเขือเทศและแตงกวา การผลิตดอกไม้เพื่อส่งออกก็สำคัญมาก การเกษตรอิสราเอลเต็มไปด้วยเทคโนโลยีและการวิจัย สถาบันอย่างคีอินสติทูตและมหาวิทยาลัยฮีบรูแห่งเยรูซาเล็ม มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาพันธุ์พืชใหม่เทคนิคการปลูก และวิธีอนุรักษ์น้ำ เทคโนโลยีชีวภาพวิศวกรรมพันธุกรรมและการเกษตรแม่นยำ ถูกใช้อย่างแพร่หลายเพื่อเพิ่มผลผลิตและความยั่งยืน คีบูตและโมชาบคือรูปแบบนิคมเกษตรแบบสหกรณ์ที่เคยมีบทบาทสำคัญในยุคแรกเริ่มของประเทศ ส่งเสริมความร่วมมือชุมชนและนวัตกรรมการเกษตร แม้เผชิญความท้าทายเรื่องน้ำและสภาพอากาศ การเกษตรอิสราเอลยังคงเติบโตและมีส่วนสำคัญต่อเศรษฐกิจ ความมุ่งมั่นสู่นวัตกรรมและความยั่งยืนทำให้อิสราเอลยังคงเป็นผู้นำการเกษตรโลก 7 ทะเลเดดซี ทะเลเดดซีคือหนึ่งในสถานที่ที่น่าทึ่งที่สุดในโลก เป็นจุดต่ำที่สุดบนพื้นผิวโลกลึกประมาณ 430 เมตรใต้ระดับน้ำทะเล ทะเลสาบเค็มระหว่างอิสราเอลจอร์แดนและเวสต์แบงก์ มีชื่อเสียงเรื่องน้ำเค็มจัดถึง 9.6 เท่าของน้ำทะเลปกติ ทำให้นักท่องเที่ยวลอยตัวได้ง่ายๆ ดึงดูดคนจากทั่วโลก นอกจากคุณสมบัติลอยตัวน้ำและโคลนทะเลเดดซี ยังมีประโยชน์ต่อการบำบัดอุดมไปด้วยแมกนีเซียมแคลเซียมและโพแทสเซียม โคลนถูกใช้ในสปาและผลิตภัณฑ์ความงาม รอบทะเลเดดซีมีสปาและรีสอร์ทมากมาย ในอดีตทะเลเดดซีคือที่ลี้ภัยและมีความสำคัญทางจิตวิญญาณ ในไบเบิลถูกกล่าวถึงว่าเป็นที่ลี้ภัยของกษัตริย์ดาวิด และเป็นที่ตั้งของเมืองโสโดมและโกโมรา วันนี้ทะเลเดดซีเผชิญวิกฤตสิ่งแวดล้อมรุนแรง ระดับน้ำลดลงอย่างรวดเร็วจากสูบน้ำแม่น้ำจอนและการระเหย คุกคามอนาคตของทรัพยากรธรรมชาติที่ไม่เหมือนใครแห่งนี้ 8 ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์อิสราเอลยาวนานและซับซ้อนนับพันปี การกล่าวถึงแผ่นดินอิสราเอลครั้งแรกปรากฏในเอกสารโบราณรวมถึงไบเบิล ที่บรรยายว่าเป็นดินแดนแห่งพันธสัญญาของชาวฮีบรู ประวัติศาสตร์ไบเบิลเล่าเรื่องการอพยพจากอียิปต์ภายใต้โมเสส การพิชิตคานาอันโดยโยชูอา การสถาปนาอาณาจักรอิสราเอลและยูดาห์ เยรูซาเล็มกลายเป็นเมืองหลวงและที่ตั้งวิหารแรกที่กษัตริย์โซโลมอนสร้าง หลังวิหารแรกถูกทำลายโดยบาบิโลนในปี 586 ก่อนคริสตกาล ชาวยิวจำนวนมากถูกเนรเทศไปบาบิโลน พวกเขากลับมาสร้างวิหารที่สองแต่โรมันทำลายในปีค.ศ. 70 นำไปสู่การกระจายตัวของชาวยิวทั่วโลก หลายศตวรรษต่อมาภูมิภาคนี้ตกอยู่ใต้การปกครองของหลายจักรวรรดิ โรมันไบแซนไทน์อาหรับครูเสดมัมลุกและออตโตมัน ปลายศตวรรษที่ 19 ขบวนการไซออนนิสต์นำโดยทีโอดอร์ เฮิร์ส ส่งเสริมแนวคิดการกลับสู่มาตุภูมิของชาวยิว ปี 1917 ปฏิญญาบัลโฟร์ของอังกฤษสนับสนุนการจัดตั้งชาติยิวในปาเลสไตน์ หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสันนิบาตชาติให้อังกฤษปกครองปาเลสไตน์ ปี 1947 สหประชาชาติเสนอแบ่งปาเลสไตน์เป็นรัฐยิวและอาหรับ 14 พฤษภาคม 1948 ดาวิดเบน กูเรียนประกาศเอกราชของรัฐอิสราเอล ทันทีที่ถูกกองทัพอาหรับรุกรานเริ่มสงครามประกาศอิสรภาพ อิสราเอลชนะและขยายอาณาเขตเกินขอบเขตที่ UN กำหนด แม้เผชิญความท้าทายอิสราเอลพัฒนาอย่างรวดเร็ว กลายเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมเทคโนโลยีและวัฒนธรรม 9 ประเทศแห่งสตาร์ทอัพ อิสราเอลถูกเรียกว่า ดินแดนแห่งสตาร์ทอัพ เพราะมีสตาร์ทอัพมากกว่า 6,000 บริษัท มีความหนาแน่นของสตาร์ทอัพต่อหัวสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ระบบนิเวศเทคโนโลยีที่คึกคักขับเคลื่อนด้วยวัฒนธรรมผู้ประกอบการ การวิจัยขั้นสูงและการสนับสนุนจากรัฐบาล เทลอาวิฟคือหัวใจของระบบนิเวศสตาร์ทอัพอิสราเอล เป็นที่ตั้งของบริษัทชั้นนำอย่างเวส โมบายและแอนซอส นวัตกรรมครอบคลุมหลายภาคส่วน Cyber Security Agritech Fintech และ Biotech มหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยอย่างไวแมนและเทคนิออน มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีและฝึกอบรมบุคลากร การลงทุนจากต่างชาติและเครือข่าย Incubator Accelerator ที่แข็งแกร่ง ทำให้อิสราเอลเป็นผู้นำนวัตกรรมเทคโนโลยีระดับโลก 10 กาลิลี กาลิลีคือแคว้นทางประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์ทางตอนเหนือของอิสราเอล มีชื่อเสียงเรื่องภูมิทัศน์เขียวขจีเนินเขาลูกคลื่นและมรดกทางวัฒนธรรมอันอุดม แบ่งเป็นกาลิลีตอนบนและตอนล่าง กาลิลีคือสถานที่เกิดเหตุการณ์ในไบเบิลมากมาย โดยเฉพาะในชีวิตของพระเยซูทำให้เป็นจุดหมายสำคัญของนักแสวงบุญคริสเตียน เมืองหลักได้แก่นาซาเรตที่พระเยซูเตอร์และไทบีเรียสบนฝั่งทะเลกาลิลี หรือทะเลสาบคินเนเรต รอบทะเลกาลิลีมีแหล่งโบราณคดีมากมายเช่นคาเปรนาอุมและทาบกา นอกจากความสำคัญทางศาสนาและประวัติศาสตร์ กาลิลียังมีไร่องุ่นเอเทรลเดินป่าและวัฒนธรรมการเกษตรที่คึกคัก ความงามธรรมชาติผสมผสานกับความสำคัญทางจิตวิญญาณ ทำให้กาลิลีเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ได้รับความนิยมที่สุดในอิสราเอล 11 ศาสนาในอิสราเอล ความหลากหลายทางศาสนาในอิสราเอลน่าทึ่งและผูกพันลึกซึ้งกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ศาสนายูดายเป็นศาสนาหลักมีประชากรราว 74% ที่ระบุตัวว่าเป็นยิว การปฏิบัติศาสนายูดายหลากหลายตั้งแต่ฆราวาสจนถึงออร์โธดอกซ์สุดเข้ม เทศกาลยมคิปปูปัสกาชานูกาถูกเฉลิมฉลองกว้างขวาง ส่งผลต่อจังหวะชีวิตของชาติ ศาสนาคริสต์มีประชากรราว 2% มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของนิกายต่างๆ เช่นโบสถ์โฮลีเซปุลเคอร์ในเยรูซาเล็ม และโบสถ์แอนนันซิเอชันในนาซาเรตดึงดูดนักแสวงบุญหลายล้านคนต่อปี มุสลิมคิดเป็นราว 18% ส่วนใหญ่เป็นชาวอาหรับอิสราเอล มัสยิดอันอักซอและโดมออฟเดอะร็อกในเยรูซาเล็มคือศาสนสถานสำคัญสุด ชีวิตศาสนาอิสลามคึกคักมีมัสยิด active ในหลายเมืองรวมถึงเยรูซาเล็มไฮฟาและยาฟา นอกจากนี้ยังมีชุมชนรูทและบาไฮที่เล็กกว่า รูสราว 1.6% มีอัตลักษณ์ทางศาสนาที่ไม่เหมือนใครอาศัยอยู่ทางเหนือเป็นหลัก บาไฮถือว่าไฮฟาเป็นศูนย์กลางจิตวิญญาณ มีศาลเจ้าบับที่สวยงามดึงดูดผู้มาเยือนจากทั่วโลก การอยู่ร่วมกันและปฏิสัมพันธ์ระหว่างชุมชนศาสนาที่หลากหลาย คือลักษณะเด่นของอิสราเอลสร้างโมเสกทางวัฒนธรรมและจิตวิญญาณที่ไม่เหมือนใคร แต่ก็ก่อให้เกิดความท้าทายทางสังคมและการเมือง จากพลวัตความสัมพันธ์ระหว่างศาสนาที่ซับซ้อน 12 มาซาดา มาซาดาตั้งอยู่ในทะเลทรายจูเดียน คือป้อมปราการโบราณที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และโบราณคดี สร้างโดยกษัตริย์เฮโรดในศตวรรษที่ 1 ก่อนคริสตกาล ตั้งอยู่บนหน้าผามองเห็นทะเลเดดซีและภูเขารอบข้างได้อย่างน่าทึ่ง มาซาดาเป็นที่รู้จักจากการล้อมโดยโรมันในปีค.ศ. 73 ระหว่างการกบฏยิวครั้งแรก กองทัพโรมันล้อมป้อมที่กลุ่มกบฏยิวเรียกว่าซีลอตราว 960 คนลี้ภัย หลังถูกล้อมนานผู้ป้องกันเลือกฆ่าตัวตายหมู่ มากกว่าถูกจับเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านและความกล้าหาญของชาวยิว วันนี้มาซาดาเป็นมรดกโลกยูเนสโกและจุดท่องเที่ยวยอดนิยม ขึ้นได้ด้วยเคเบิลคาร์หรือเส้นทางชันที่เรียกว่า เส้นทางงู มีซากโบราณมากมายพระราชวังห้องอาบน้ำโรมันและระบบเก็บน้ำโบราณ 13 ระบบการเมือง อิสราเอลคือประชาธิปไตยแบบรัฐสภา มีโครงสร้างการเมืองที่ซับซ้อนและหลากหลาย เป็นระบบพหุพรรคมีบทบาทสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาล สภานิติบัญญัติ เนเซต มีสมาชิก 120 คน เลือกตั้งแบบสัดส่วนทำให้มักต้องจัดตั้งรัฐบาลผสม ประธานาธิบดีเป็นประมุขแห่งรัฐมีบทบาทพิธีการเป็นหลัก นายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาลรับผิดชอบการบริหารและนโยบาย มักเป็นผู้นำพรรคหรือกลุ่มที่ได้เสียงข้างมากในเนเซต การเลือกตั้งจัดทุก 4 ปีแต่สามารถเกิดก่อนกำหนดหากรัฐบาลล้ม ระบบตุลาการเป็นอิสระศาลสูงสุดทำหน้าที่ตรวจสอบกฎหมายและการตัดสินใจของรัฐ อิสราเอลไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับเดียว แต่ใช้กฎหมายพื้นฐานชุดหนึ่งกำหนดโครงสร้างและหลักการพื้นฐานของรัฐ 14 กองทัพ กองทัพอิสราเอลหรือ IDF Israel Defense Forces คือหัวใจสำคัญของการป้องกันประเทศ การเกณฑ์ทหารเป็นภาคบังคับสำหรับพลเมืองส่วนใหญ่ตั้งแต่อายุ 18 ผู้ชายรับใช้ 3 ปีผู้หญิง 2 ปี มีข้อยกเว้นสำหรับชาวอาหรับอิสราเอลและยิวอัลตราออร์โธดอกซ์ IDF มีชื่อเสียงเรื่องหน่วยชั้นยอดอย่างเซอาร์แมคแคนและหน่วยสืบราชการลับ 8200 นวัตกรรมเทคโนโลยีเป็นจุดเด่นมีการลงทุนมหาศาลใน cyber defense และระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่าง Iron Dome การฝึกในกองทัพให้ทักษะหลากหลายส่งผลต่อวัฒนธรรมและตลาดงานอิสราเอล นอกจากรับใช้ปกติทหารกองหนุนยังต้องรับใช้เป็นระยะจนถึงอายุ 40 ทำให้กองทัพพร้อมรบและคล่องตัว 15 ความขัดแย้งที่เกี่ยวข้อง ประวัติศาสตร์อิสราเอลถูกกำหนดด้วยความขัดแย้งตั้งแต่ก่อตั้งปี 1948 สงครามประกาศอิสรภาพ 1948 ถึง 1949 เกิดทันทีหลังประกาศเอกราชถูกกองทัพอาหรับรุกราน สงคราม 6 วันปี 1967 อิสราเอลชนะและยึดเวสต์แบงก์กาซาไซนายและกอลันไฮ ปี 1973 สงครามยมคิปปูอียิปต์และซีเรียโจมตีแบบสายฟ้าแลบ จบด้วยการหยุดยิงแต่ส่งผลยาวนานต่อความมั่นคง ความขัดแย้งกับเลบานอนก็สำคัญการบุกปี 1982 เพื่อต่อสู้ PLO นำไปสู่การยึดครองเลบานอนใต้ยาวนาน ในช่วงหลังความขัดแย้งกับปาเลสไตน์เป็นประเด็นต่อเนื่อง อินติฟาดาครั้งที่ 1 และ 2 คือการลุกฮือของปาเลสไตน์ต่อต้านการยึดครอง ตั้งแต่ปี 2006 เฮสบลาในเลบานอนและฮามาสในกาซาเป็นต้นตอความขัดแย้งบ่อยครั้ง ปฏิบัติการทางทหารอย่างตะกั่วหล่อ 2008 และขอบป้องกัน 14 เกิดขึ้นเพื่อตอบโต้จรวดของฮามาส ณ เวลาที่ทำวิดีโอนี้อิสราเอลกำลังอยู่ในความขัดแย้งอีกครั้ง หลังการโจมตีของฮามาสบนดินแดนของตน 16 เทคโนโลยี อิสราเอลได้รับการยอมรับทั่วโลกว่าเป็นผู้นำนวัตกรรมเทคโนโลยี มีส่วนสำคัญในหลายสาขา Cyber Security ไบโอเทคโนโลยี การเกษตรและเทคโนโลยีทหาร เทลอาวิฟอย่างที่กล่าวไปคือศูนย์กลางสตาร์ทอัพ มีบริษัทเกิดใหม่มากมายพัฒนาเทคโนโลยีล้ำสมัย นวัตกรรมเด่นได้แก่ระบบป้องกันภัยทางอากาศโดมเหล็ก ที่สกัดจรวดและขีปนาวุธและเทคโนโลยีน้ำหยด ที่ปฏิวัติการเกษตรในพื้นที่แห้งแล้ง บริษัทอย่างเวท วิกและจุดตรวจคือตัวอย่างสตาร์ทอัพอิสราเอลที่ประสบความสำเร็จระดับโลก มหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยอย่างไวแมนและเทคนิออน มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีร่วมมือใกล้ชิดกับอุตสาหกรรม รัฐบาลให้การสนับสนุนอย่างมากสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อ R&D 17 สถานที่ประวัติศาสตร์ อิสราเอลเต็มไปด้วยสถานที่ประวัติศาสตร์ที่สะท้อนมรดกทางวัฒนธรรมและศาสนาอันรุ่มรวย เมืองเก่าเยรูซาเล็มคือสัญลักษณ์สำคัญมีกำแพงร้องไห้ โบสถ์โฮลีเซปุลเคอร์และมัสยิดอันอักซอศักดิ์สิทธิ์ต่อยิวคริสเตียนและมุสลิม เมืองซีซาเรียที่เฮโรดสร้างมีซากโบราณสถานโรมันน่าทึ่ง รวมถึงอัฒจันทร์และท่อส่งน้ำริมทะเล เมืองเอเคอร์มีป้อมปราการครูเสด เมืองเมกิดโดที่กล่าวถึงในไบเบิล เมืองซาเฟต1ใน4เมืองศักดิ์สิทธิ์ของยูดาห์มีชื่อเสียงเรื่องลัทธิลึกลับและศิลปะกับบาลา เบตเชอันมีซากเมืองกรีกโรมันที่อนุรักษ์ดีเยี่ยม คุมรานที่พบม้วนหนังสือเดดซี ภูเขามะกอกในเยรูซาเล็มมีความสำคัญทางศาสนาและประวัติศาสตร์ มีวิวพาโนรามาของเมืองและถูกกล่าวถึงในหลายข้อพระคัมภีร์ 18 ความขัดแย้งกับปาเลสไตน์ความขัดแย้งอิสราเอล ปาเลสไตน์คือประเด็นหลักและต่อเนื่องในตะวันออกกลาง เริ่มหลังการก่อตั้งรัฐอิสราเอลปี 1948 มีรากเหง้าลึกในข้อเรียกร้องด้านดินแดนและศาสนา หลังสงคราม 6 วันปี 1967 อิสราเอลยึดครองเวสต์แบงก์และกาซา ดินแดนที่ปาเลสไตน์อ้างสิทธิ์เพื่อจัดตั้งรัฐอิสระ ข้อตกลงสันติภาพอย่างออสโลพยายามแก้ไข แต่ไม่สามารถหาทางออกที่ยั่งยืน การปิดล้อมกาซาและการปะทะกับกลุ่มติดอาวุธฮามาสนำไปสู่ความขัดแย้งซ้ำซาก วันนี้ความขัดแย้งยังคงดำเนินต่อไป ด้วยเหตุการณ์ความรุนแรงและความตึงเครียดสูง 19 ภาษาฮีบรูและวรรณกรรม ภาษาฮีบรูคือภาษาราชการของอิสราเอล มีประวัติศาสตร์อันน่าทึ่ง เคยเป็นภาษาของคัมภีร์ไบเบิลและพิธีกรรมยูดาย แต่เลิกใช้เป็นภาษาพูดมานานหลายศตวรรษ ปลายศตวรรษที่ 19 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 เอลีเซอร์เบนเยฮูดาและผู้บุกเบิกคนอื่นๆ ฟื้นฟูภาษาฮีบรูให้เป็นภาษาสมัยใหม่ วันนี้เป็นภาษาแม่ของชาวอิสราเอลหลายล้านคน และเป็นสัญลักษณ์ของอัตลักษณ์ชาติ วรรณกรรมฮีบรูสมัยใหม่เบ่งบานควบคู่กับการฟื้นฟูภาษา นักเขียนอย่างชมูเอลโยเซฟอักนอน รางวัลโนเบลวรรณกรรม อาโมสโอสดาวิดกรอสแมน และเอตกาเคเรต ได้รับการยอมรับในระดับสากล ผลงานสำรวจทีมอัตลักษณ์อิสราเอลความขัดแย้งอาหรับอิสราเอล และประเด็นสังคม วัฒนธรรม นอกจากวรรณกรรมภาษาฮีบรูถูกใช้ในทุกด้านของชีวิตประจำวัน การศึกษาธุรกิจและสื่อ วรรณกรรมฮีบรูยังคงพัฒนาสะท้อนการเปลี่ยนแปลงของสังคมอิสราเอล และมีส่วนร่วมในผืนผ้าทางวัฒนธรรมอันรุ่มรวยของประเทศ 20 ชีวิตประจำวันในอิสราเอล ชีวิตประจำวันในอิสราเอลคือการผสมผสานที่คึกคัก ระหว่างประเพณีและความทันสมัย ในเมืองใหญ่โดยเฉพาะเทลอาวีฟและเยรูซาเล็ม จังหวะชีวิตเร็วคนยุ่งกับงานอาชีพกิจกรรมวัฒนธรรมและสังคม วันสบาโตเริ่มตั้งแต่พระอาทิตย์ตกวันศุกร์ถึงพระอาทิตย์ตกวันเสาร์ ร้านค้าหลายแห่งและบริการปิดครอบครัวมารวมตัวเฉลิมฉลอง การศึกษามีค่าสูงมีระบบโรงเรียนที่แข็งแกร่ง และมหาวิทยาลัยชื่อดังหลายแห่งเช่นฮีบรูยูนิเวอร์ซิตี้แห่งเยรูซาเล็ม และเทคนิออนในไฮฟา เทคโนโลยีและนวัตกรรมมีบทบาทสำคัญในเศรษฐกิจ คนจำนวนมากทำงานในสตาร์ทอัพและบริษัทไฮเทค และนี่คือจุดสิ้นสุดของการเดินทางครั้งใหม่ผ่านโลกอันเป็นที่รักของเรา หากอยากเดินทางต่อกับเรากดติดตามช่องและเปิดแจ้งเตือนนะคะ ขอบคุณมากที่รับชมแล้วเจอกันในครั้งหน้า